สวัสดีครับผม ครับผมแม่ครับ <laughs> สวัสดีครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมกับพาแฟนคลับมาเที่ยวอยู่ที่วัดป่าภูจันหอมครับผมเด้อ ทำบุญครับผมเนาะ ถ้าใครอยากดูเลขครับผมไปดูได้ทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะช่องนี้จะมาถ่ายทำ บรรยากาศดูที่วัดป่าภูจันหอมให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ สำหรับคนที่รอเลขล่าครับผมมื้ออื่นครับผมเนาะจะลงให้เบิ่งครับผม นี่ครับผม วัดป่าภูจันหอมครับผมมื้อนี้ก็มีการบวงสรวงครับผมเนาะ คนก็หลายมากครับผม จะพาแฟนคลับทางช่อง ย่างเบิงบรรยากาศวัดป่าภูจันหอมครับผมเด้อ ย่างเที่ยวครับผมเนาะ นี่ครับผม เจ้าหุ่มซื้อได้อย่างน้อเนี่ยครับผม ซื้อยังแม่ครับผมตัวใด
หาประทัดนี่ล่ะ
ตัวใดแม่ครับผม764เลยบ่
764
กับ69นี่ติ
69
อ๋อครับผมครับ นี่ครับผมเนาะ พาแฟนคลับย่างขึ้นไปเบิง ไปกราบไปไหว้ด้วยกันครับผมเนาะ ไปไหว้พญานาคเจ็ดเศียรครับผม นี่ครับ ย่างจากหม่องบวงสรวงไปประมาณ200 เมตรครับผมเนาะกระเถิงหม่องที่ องค์พญานาคใหญ่ตั้งอยู่ครับผมนาคเจ็ดเศียรครับ มี ผู้คนเดินทางมากราบมาไหว้ครับผมเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม ทางขึ้นมาก็มีการบวงสรวงครับผมเด้อ มีทางย่างไปที่ องค์ นาคราชครับผมเนาะ คนก็มาหลายมากครับผม เพราะว่า มื้อนี้ครับผมเนาะเป็นวันอาทิตย์ครับผม คนหยุดงานหลาย คนก็มาเที่ยวครับผมเนาะมาทำบุญครับผม วัดป่าภูจันหอมครับผม ตั้งอยู่ที่ บ้านโนนม่วงหวานครับผมเด้อ ตำบลคำเลาะอำเภอ ไชยวานครับผม จังหวัดอุดรธานีครับผมเนาะ นี่ครับผม ดูทั้งนี้กับคนกับหลายอยู่ครับผม เพราะว่า รถกระจอด ไกลครับผมเนาะแถวนี้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้เป็นการบวงสรวงผมคนกระหลาย แล้วก็รถกระหลายครับผมเนาะ นี่ครับ มื้อนี้พายางเลาะชมครับผมเนาะ วัดป่าภูจันหอมครับผม รถหลายมากครับผม ถึงเลขอาจจะบ่เข้าครับผมเนาะก็ว่าก็มีแฟนคลับทางช่องเดินทางมาท่องเที่ยวครับผม มาทำบุญครับผมเนาะ หลายคนมากครับผม ผมว่ารถประมาณอย่างต่ำครับผมเนาะ100 ถึง 200 คันครับผมผมว่าก็ถือว่าหลายอยู่ครับผม นี่ครับผม รถเยอะมากครับผมเนาะ ครับผมเนาะ พาแฟนคลับ ย่างครับผมหรือว่าเดินครับผม <laughs> ขึ้นมา กราบมาไหว้มาบูชาครับผมเนาะมาได้ครับผม วัดป่าภูจันหอมตั้งอยู่ที่บ้านโนนม่วงหวาน ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับผมเนาะ ย้ำครับผม วัดป่าภูจันหอมตั้งอยู่ที่ บ้านโนนม่วงหวาน ตำบลคำเลาะอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับ เมื่อยครับผม เพราะว่าคลิปนี้ครับผมเนาะบ่ตัดต่อครับผม นี่ครับผม สวยงามมากครับผมขึ้นมาแล้ว พาแฟนคลับทางช่องมากราบมาไหว้ครับผม เพราะว่าวัดป่าภูจันหอมครับผมเนาะตั้งอยู่เทิงเขาครับผม ตั้งอยู่ที่บนเขาเลย นี่ครับผม สวยงามมากครับผมเนาะ สาธุปู่ย่าเอ้ย ขอให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อ คันไผเห็นคลิปนี้ครับผมเนาะก็อธิษฐานเอาครับผม นี่ครับ มีแฟนคลับติดตามหลายเด้อปู่ย่าเด้อ นี่ครับผมเสียงเพลงยังมาถึงอยู่ครับผม เพราะว่าอยู่ข้างล่างมันก็มีการบวงสรวงครับผมเนาะ ครับผมครับนี่ครับ นี่ครับผมเนาะ พาแฟนคลับ มาเบิ่งการทำพิธีครับผมเนาะก็มี หมอธรรมหรือว่าพราหมณ์ครับผมเนาะ พากาวาตามครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
พยาอนันตนาคราช
พญาอนันตนาคราช
นาคามหาลาโภ
นาคามหาลาโภ
วิสุทธิเทวา
นี่ครับผมเนาะ
ปูเชมิ
มาได้ครับผม นี่ครับ มากราบมาไหว้เป็นสิริมงคลครับผมเนาะเดินทางมาได้ครับผม วัดป่าภูจันหอมครับผม เราจะพาไปครับย่างไปเบิ่งพิธีการบวงสรวงครับผมเนาะ เมื่อยครับผมย่างขึ้นมา แดดร้อนมากครับ ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมพาแฟนคลับไปกราบไปไหว้ ปูยามาแล้วครับผม หน้าเกาเสียนครับผมเนาะไม่ใช่เก็บเสียนครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดป่าภูจันหอมครับผมเนาะ ก็มีการบวงสรวงเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่ที่วัดป่าภูจันหอมครับผม ผู้คนหลายมาครับผมเนาะ คลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศ ให้แฟนคลับมาท่องเที่ยวได้ครับผม มาทำบุญได้ครับผมเนาะ ดูที่ วัดป่าภูจันหอมตั้งอยู่ที่ครับผมเนาะ บ้านโนนม่วงหวานตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีครับผมเด้อ ตามนี้ครับผมเนาะ ครับ คนหลายมากครับผม สาธุ ท้าวเวสสุวรรณโนเด้อให้ลูกหลาน ถูกหวยรวยเบอร์อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง ให้ FC ทางช่องเห็นคลิปนี้ครับผมเนาะอธิษฐานเอาครับผม นี่ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อปู่ย่าเอ้ย ผมเนาะ บวงสรวงเสร็จแล้วครับผม นี่ครับผม คนกับมาหลายมากครับผมเนาะ จะไปทายกันเนาะครับผมเนาะ ไปทายเลขธูปครับผมเนาะ เลขธูปครับผม ตัวใดเนาะครับผมเนาะ ไปเบิ้งครับผม เลขธูปครับผมเนาะ ว่าจะบ่ลงเลขให้ FC ทางช่องแล้วครับผมช่องนี้ เลขธูปครับผม ตัวใดครับผมแม่
085 สั่น
ฮะ
085 นะดิ
เลขธูปดิ
แม่น
โอ้
ถ้าวันนี้ก็สิหลาย
085 ครับแม่เนาะ
เออ แม่นเออแม่นอยู่
แม่นครับผม 085 ครับผม 085 ครับผมเนาะ 085 ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ผมมีตัวเลขมาฝาก FC ทางช่องผมเนาะ เลขธูป 085 ครับผม
เพราะว่าล้วงแล้วก็ไม่ล้วงต้องรอถ่ายก่อนนะ